สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Tk อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะมาเป็น favorite item กันบ้างนะคะ จะเรียกว่า monthly favorite ก็กระดากปากนะ เพราะว่าห่างหายจากการทำ monthly favorite item ไปถึง 5 เดือนแล้วนะคะทำล่าสุดนี้คือมกราแล้วห่างไปกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาก็เอาเป็นว่าครึ่งปีจะเรียกว่าครึ่งปีไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรรวบรวมอะไรเยอะขนาดนั้น แต่ว่าเอาเป็นว่าไอเทมเหล่านี้เนี่ยใช้หนักมากในช่วงหลาย ๆ เดือนที่ผ่านมานะคะแล้วก็มันไม่ใช่ดีเฉพาะแต่ตัว Tk แต่ว่าเป็นสิ่งที่ Tk อยากจะแนะนำให้เพื่อน ๆ ได้ไปลองเล่นไปลองสัมผัสไปลองแตะลองเขี่ยลองแต้มกันดูว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่เป็น favorite ของเพื่อนๆในอนาคตก็ได้นะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นเดี๋ยว Tk ขออนุญาตอัปเดตแบรนด์ Tattle Tale นิดนึงนะคะสำหรับเพื่อนๆสมาชิกบน YouTube Channel ของ Tk เนาะเนื่องจากเคยไปรีวิว เคยพูดถึงถ่ายรูปอะไรให้ดูไปแล้วใน Facebook นะคะ แต่ไม่เคยมาพูดกันอย่างเป็นทางการบน YouTube นะคะ เพราะฉะนั้นถือโอกาสนี้ ขอแจ้งให้ทุกๆคนทราบว่าแบรนด์ Tattle Tale นะคะ ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ 3 สิ่งด้วยกันนะคะ สิ่งแรกก็คือผ้าคาดผมอันนี้ ตัวเธอขาดิฉันออกแบบมาแล้วว่าอันนี้มันใช้ดีจริงๆทำผ้าออกมาเป็นแบบ double layer ด้วยนะคะ พอมันเป็น double layer ปุ๊บเนี่ย มันก็จะหนา มันจะนุ่ม มันจะทนทานกว่า แล้วก็เวลาที่มันมาสัมผัสกับผิวหนังเราเนี่ย ความรู้สึกมันต่างกันมากๆกับผ้าแบบผ้าชั้นเดียวบางๆ ง่อยๆนะคะ ให้ดูนี่ สองชั้นแบบนี้ ตัวที่สองเนี่ยจะเป็นอันนี้ ผ้าที่ออกแบบมาแล้วนะคะ ให้มันโค้งรับเข้ากับศีรษะของยูพอดีนะ ตัวนี้เนี่ยเอาไว้แรปผมนะคะ หลังจากที่สระผมเสร็จใช่ไหม ความพิเศษของมันก็คือตัวนี้เนี่ยมีกระดุมอยู่ด้านหลังนะคะ ตัวกระดุมนี่จะอยู่ตรงท้ายทอยนะ แล้วก็มันจะมีสายคล้องแบบนี้นะคะ พอเวลาอยู่คลุมลงไปเนี่ยพัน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 เสร็จแล้วเราก็เอาสายคล้องด้านหลังเนี่ย มาติดกับกระดุมตรงนี้ เวลาที่อยู่ผมเปียกผมมันหนักมีน้ำหนักอยู่เนี่ย ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยกระชับให้ผมแล้วก็ผ้าที่โพกผมอยู่เนี่ยมันติดอยู่บนหนังหัวเราได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ นึกภาพผ้าขนหนูออกไหมผ้าขนหนูผืนใหญ่ๆเดิมๆที่เราเคยใช้กันอยู่มาตั้งกี่ปีมาแล้วเนี่ย พอเวลาพันปุ๊บ ผู้หญิงเราส่วนใหญ่อาบน้ำเสร็จสระผมเสร็จเนี่ยก็จะต้องมีกิจกรรมหลังจากนั้นนะคะ อย่างเช่นทาโลชั่นมั่งตัดเล็บเก็บบ้านพับผ้านู่นนี่นั่นนะคะ ไอ้ผ้าผืนใหญ่ๆเนี่ยมันก็จะโอนไปเอ็นมาโยกไปโยกมานะคะ แล้วที่สำคัญใช่ว่ามันจะซับน้ำดีนะ เพราะว่ามันเป็นผ้าที่แบบมันไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรเข้าไปอยู่ในนั้นมากมายนะคะ แต่ว่าสมัยนี้เนี่ยผ้าไมโครไฟเบอร์เนี่ยเขารู้กันไปถึงไหนถึงไหนแล้วว่ามันแบบมันซึมซับน้ำได้ดีกว่านะคะ บางกว่าเบากว่าซึมซับน้ำได้ดีกว่าแล้วแบบ แล้วยังจะใช้ทำไมผ้าขนหนูผืนแบบเดิมๆนะ ไปลองดูกันให้ได้นะคะ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยเป็นผ้าแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าธรรมดานะคะ ที่ Tk ออกแบบมาแล้วอีกเช่นเดียวกันว่าถ้าหากว่า you อยากจะซื้อผืนเดียวแล้วเช็ดได้ทั้งหน้า wrap ได้ทั้งผมเนี่ย มันจะยาวพอดีที่ you จะเหลือปลายด้านหลังนะคะ เพื่อที่จะสอดเข้าไปตรงท้ายทอยเนี่ยให้มันไม่โยกไปโยกมา ดีมากจริงๆ ไปลองใช้ดูแล้วจะถามตัวเองว่านี่ฉันใช้ผ้าขนหนูแบบนั้นมาได้ยังไงตั้ง 30 ปีนะจบไปนะคะงานอวยแบรนด์ตัวเองถัดมาเรามาอวยแบรนด์คนอื่นบ้างนะคะแต่ว่าไม่ใช่เป็นอวยบ้าบอคอแตกนะอันนี้ TK ใช้จริงๆเราก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆได้ไปทดลองใช้นะคะสิ่งแรกปกปิดดีติดทนนานเกลี่ยง่าย3อันนี้แล้วมีอะไรข้อนึงจะไม่ได้ละปกปิดดีติดทนนานเกลี่ยง่ายใช้ง่ายเกลี่ยง่ายอ่ะMake Up Forever อันนี้นะคะ Ultra HD Foundation Stick ถูกด้วย แล้วก็สีของ TK คือ Y445 นะคะสรรพคุณได้บอกไปแล้วไปลองกันเสียให้ได้ เดินทางก็สะดวกเกลี่ยง่ายนี่แบบไม่ต้องพูดถึงเลยใช้มือเกลี่ยก็ได้ใช้แปรงเกลี่ยก็ได้ใช้ฟองน้ำเกลี่ยก็ได้นะคะเด็ดดวงจริงๆ ถัดมาลงรองพื้นเสร็จแล้วก็ทำอะไรอุปกรณ์คิ้วไม่ได้เปลี่ยนต่อมาทาตาก็แล้วกันนะคะ Too Faced Sweet Peach Eyeshadow Palette อันนี้ เปิดดมนะ กลิ่นพีชนี่แบบเตะจมูกแล้วขึ้นไปถึงสมองเลยกลิ่นชัดมากนี่ขนาดผ่านไป6เดือนแล้วนะ ใช้มา6เดือนแล้วนะคะ ยังดูเหมือนใหม่อ่ะเพราะอะไรรู้ไหมสีเขาแน่นมากยูจะไม่ต้องการแบบไม่ต้องไปฝนอ่ะแค่จิ้มลงไปทีเดียวแล้วก็มาทามันก็เกลี่ยทั่วไปได้เปลือกตาแล้วนะคะชอบมากๆลองไปเลือกดูนะ3 eyeshadow palette ที่อยู่ในใจ TK ที่ TK ยกให้เขาเป็นอันดับ 1 2 3 นะคะอันดับแรกคือ Chocolate Bar Palette ตัว Original ของ Too Faced อันดับที่2คือ Tartelette in Bloom รุ่นที่2นะคะแล้วก็อันที่3ก็คือ Sweet Peach Palette อันนี้นั่นแหละไปเลือกดูว่าสีไหนเนี่ยจะเหมาะกับไลฟ์สไตล์จะเหมาะกับความต้องการจะเหมาะกับความชอบของ you มากกว่ากัน3 palette นี้ซื้อมายังไงก็ไม่ผิดหวังนะคะถัดมานะคะเป็น item มาแรงแซงทางโค้งไม่เคยได้ยินใครก็ตามพูดถึงมาก่อนนะคะแล้วก็สามารถเขี่ย Year End Favorite Item ของ DK ไปได้อย่างง่ายดายเลยนะคะนั่นก็คือ The Face Shop Ink Graphy Liquid Eyeliner ตัวนี้นั่นเองนะคะเขียนง่ายมากนะจะบอกว่าถ้าหากว่าใคร ก็ตามนะคะที่ไม่มายลักษณะหัวพู่กันแบบนี้ มันจะเล็กมากแล้วก็มันจะสามารถทำให้ได้เส้นที่คมกริบแล้วจุ่มทีเดียวนะคะสามารถลากยาวไปได้ตั้งแต่หัวตาไปจนถึงหางตาวิงหางตาเสร็จจุ่มรอบเดียวจบเลยแล้วก็สีดำเข้มชัดเจนมากๆนะคะในขณะที่ตัวที่เป็น favorite item ของ DK เมื่อประมาณปีที่แล้ว2ปีที่แล้วเนี่ยก็คือตัวนี้ Mistine Super Black อันนี้เนี่ยเวลาใช้ปุ๊บเนี่ยบางทียังเขียนไม่เสร็จเราต้องเอาเข้ามาเขย่าใช่ไหมเพราะว่าตรงหัวเนี่ยมันจะแห้ง นะถามว่าตอนนี้เนี่ย ถ้า TK ให้ตัวนี้เป็นที่ 1 Super Black เป็นที่ 2 นะคะ แล้วก็ Kat Von D Tattoo Liner เนี่ย TK ให้เป็นที่ 3 อันนั้น say a lot มาก ๆ เลย เพราะว่าตัวนี้ทดลองใช้แล้วแบบมันเปรี้ยวใจเจ้มากจริง ๆ นะคะ ถ้าหากว่าใครไม่มายหัวพู่กันแบบนี้ TK แนะนำให้ไปลองอันนี้ดู สีดำสนิทดำจนแบบ นี่ผสมอะไรเข้าไปในนี้ทำไมมันดำอะไรได้ขนาดนี้นะคะ ถัดมาเขียนตาเสร็จแล้วเราก็ปัดแมสคาร่ากันบ้างนะคะ ได้ขนาดทดลองของ Tarte แบบนี้มาเยอะมากเลย แล้วก็ TK ใช้หมดไป 3-4 หลอดแล้วนะคะ มีชื่อว่า Tarte Light Camera Lashes ตัวนี้เนี่ยให้ความยาวไม่ได้โดดเด่นอะไรมาก แต่ว่าให้ความหนา volume เนี่ยให้ volume ที่ดีนะคะสำหรับ TK ใช้แล้วไม่มีไหลเป็นคราบ ไม่มีเป็นแพนด้า ไม่มีอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น สามารถทำให้ขนตาที่มันสั้นกุดสุดๆของ TK เนี่ยดูดีขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็ปัดแบบไม่ต้องไปย้ำอะไรมากอะสอง coat สามารถถีบตัวออกจากบ้านได้เลยนะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ติดมืออยู่ณปัจจุบันนะคะ หลังจากที่ปัดขนตาเสร็จแล้วเราก็มาติดขนตาปลอมกันบ้าง เจอ favorite ใหม่ ตัวเดิมของ TK เนี่ยเป็นของยี่ห้อที่ชื่อว่า Eylure นะคะ ซึ่งมีราคาค่อนข้างแพงเนาะ3 คู่ 10 เหรียญ นะ ในขณะที่ TK ไปเจออะไรที่เหมือนกันหรือเรียกว่าเป็น dupe กันได้เลยนะคะ ในที่มาในราคาเท่ากันแต่ว่าได้ถึง 5 คู่นะคะ นั่นก็คือขนตาปลอมของแอนเดรียอันนี้นั่นเอง ไม่แน่ใจที่ไหนมีบ้างนะคะ แต่ว่าที่อเมริกาหาได้ตาม drugstore ทั่วไปเนาะ ก้านบางมากใส่แล้วไม่รู้สึกเลยว่ามีขนตาอยู่บนเปลือกตานะคะ แล้วอุปกรณ์ที่ให้มาด้วยกันอันนี้เด็ดมากเลยอะ ที่มันเป็นแหนบแล้วก็ตรงนี้นะคะ ปลายหัวด้านนี้มันจะเป็นซิลิโคนที่เอาไว้ให้เราเนี่ยช่วยดันขนตาปลอมให้มันติดเข้าไป ตรงแบบขอบตาของเราให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อะมันนิ่มดีแล้วมันก็ไม่เป็นอันตรายด้วย TK ถือว่ามันเป็นอุปกรณ์หนึ่งที่แบบฉลาดคิดมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันใช้แล้วมันได้ผลจริงๆนะสำหรับอันนี้นะคะ ถ้าอยากได้ขนตาที่แบบดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ติดแล้วเหมือนไม่รู้สึกว่าติด number 21 ของแอนเดรียนะคะ ราคา 10 เหรียญได้ 5 คู่แบบมีอะไรดีไปกว่านี้อีกไหมนะ มานะคะ แต่งตาเสร็จแล้วถัดมาเราก็มาปัดแก้มกันบ้างเนาะ ปัดแก้มของ TK อันนี้ถูกคุณโชสิงมานะคะ ดิฉันไม่ใช่เป็นคนเดียวที่สิงพวกคุณอยู่นะคะ ดิฉันก็ถูกคนอื่นเขาสิงมาเหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็น blush on แบบ ที่นานๆที TK จะได้ซื้อของ Luxury Item อะไรแบบนี้นะคะ นั่นก็คือ Burberry นั่นเอง แล้วก็ที่ชอบเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าเราต้องมีของแบบหรูหราอะไรใช้นะ แต่ว่าเนื่องจากชอบสีนี้มากนะคะ ก็เลยกัดฟันซื้อก็ซื้อวะนะคะ มันเป็น blush on สีส้มๆแบบนี้ ส้มๆนมๆนะคะ แล้วก็สีอะไรประมาณนี้ในคอลเลกชัน TK มีอยู่แค่ 2 ตัวเอง แล้วรู้สึกว่าอยากลองเปลี่ยนใช้อย่างอื่นดูบ้างอะจิ้มอยู่แต่สีเดิมๆวนไปวนมานะคะ ก็ไปได้อันนี้มามีสีที่ชื่อว่า Tangerine นะ ถ้าหากว่า you เป็นคนผิวสีเข้มนะคะ ที่ปัดแก้มสีพีชออกโทนส้มเนี่ยจะเข้ากับสีผิวของยูมากกว่า แล้วก็ถ้าหากว่าใครอยากลองแบบ item แพงๆอะไรสักอันหนึ่ง TK ว่าอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่แบบ มันเปิดมาแล้วมันก็รู้สึกประทับใจดีนะ มันมีความหรูหรา มันมีความแพง packaging มันดูดีอะไรประมาณนี้นะคะ พกติดกระเป๋าเอาไว้แล้วก็รู้สึกว่าแบบ I have a lot of money ถัดมานะคะ อันนี้เนี่ยก็ใช้มายาวนานเนาะ แต่ว่าตอนนี้มีตัวใหม่แล้วนะคะ มีน้องที่เป็น subscriber ของ TK ส่งมาให้ TK ทดลองใช้ตั้งแต่ TK กลับเมืองไทยไปตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วแล้วนะ เป็นอันนี้นะคะ ซื้อที่ไหนไม่รู้ ราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่ามีน้องให้มานั่นก็คือน้องเรียมนั่นเอง กระดาษซับหน้ามันที่ดีกว่าตัวของ Clean and Clear เดี๋ยว TK กลับไปเมืองไทย TK จะไปตุนสิ่งนี้กลับมานะ มันเป็นกระดาษสีม่วงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้อดีของเขาก็คือกระดาษเขาอะมันเป็นลักษณะกระดาษ มันไม่ได้เป็นฟิล์มอะนึกออกไหมแล้วก็แผ่นมันใหญ่มาก แผ่นมันใหญ่กว่าของ Clean and Clear เยอะมากอะนะ TK แนะนำนะคะ ถ้าหากว่าใครอยู่เมืองไทยแล้วหาซื้อสิ่งนี้ใช้ได้เนี่ย ดูดิ เนี่ยหมดหน้าแล้วอะก็ดูดิ แล้วดูแผ่นดิ นะยังเหลือที่ด้วยซ้ำนะคะ ก็อันนี้ TK แนะนำนะคะ แล้วก็ฝากขอบคุณน้องเรียมมาอีกทีนะคะ ที่ส่งสิ่งนี้มาให้เจได้ทดลองใช้ ถัดมานะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ TK กับสามีให้เสียงไปในทิศทางเดียวกัน แบบเดียวกันเป๊ะๆเลยก็คือมาสก์หน้าที่ดีที่สุดที่ช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขน ปรับสภาพผิวให้เนียนเรียบ แล้วก็ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่น สะอาดแบบรู้สึกได้สะอาดล้ำลึกที่เรารู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะคะ TK กับสามีลงความเห็นแล้ว ให้ตัวนี้ชนะเลิศนะคะ นั่นก็คือ Glam Glow กระปุกดำอันนี้นั่นเองนะ ใช้กันไปจะหมดแล้วอะดูสิ ขนาดนี้เลยใช้กันไปขนาดนี้เลย ช่วง 2-3 นาทีแรกนะคะ TK จะบอกว่ามันจะจี๊ดๆหน้านิดนึงนะมันจะเหมือนจะกัดหน้ามันจะแบบยิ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 บแสบๆนะคะ แต่ว่าพอผ่านช่วงนั้นไปได้ไปจนถึงขั้นตอนของการล้างออกแล้วอะไรแล้วเนี่ย สิ่งที่อยู่ได้รับก็คืออย่างที่ TK บอกไปรูขุมขนกระชับหน้าเนียนเรียบ แล้วก็ความชุ่มชื่น ความสะอาด มันเป็นความสะอาดที่เรารู้สึกได้เลยว่ามันแบบมันสะอาดไม่เอียดสะอาดแต่ชุ่มชื่น คิดดูสิเธอแบบเป็นความรู้สึกที่แบบกระปุกเท่าไหร่นะ60 เหรียญยอมจ่ายงกขนาดนี้ยังยอมจ่ายคิดดูก็แล้วกันนะคะ แล้วก็แปรงที่ TK ใช้ควบคู่กันปกติแล้วถ้าใช้มาสก์แบบนี้เนี่ย TK ว่าการใช้แปรงเกลี่ยเนี่ยมันจะช่วยทำให้เกลี่ยได้ layer ที่มันเป็น layer เขาเรียกว่าอะไรที่มันสม่ำเสมอกันมากกว่านะคะ แล้วก็แปรงที่ TK ชอบใช้ก็คือแปรงของ The Body Shop ตัวนี้นะอันนี้เป็นสิ่งที่เล่นแลกเปลี่ยนของขวัญกันในช่วงปีใหม่กับน้องโบนะคะ แล้วก็น้องโบส่งมาให้ใช้ชอบใช้นะคะน้องโบขอบคุณนะคะที่ส่งสิ่งนี้มาให้เจ้ แล้วก็ถ้าถามว่าแล้วถ้า Glam Glow อ่ะมันแพงอะไรจะขนาดนั้นมีตัวสำรองลงมาไหมคะเจ้ก็ TK ก็จะขอแนะนำเป็น Origins Rose Clay Mask อันนี้นะคะ แต่ว่าเมื่อใช้เปรียบเทียบสลับกันแล้วเนี่ย Glam Glow แบบ TK ให้เขาชนะแบบชนะไปเลยชนะมึงชนะไปเลย ถัดมานะคะก็เป็นสิ่งที่ TK ใช้พกพาติดกระเป๋าสะพายของเราเอาไว้นะคะ รู้สึกว่า 1 คุ้มค่าดี 2 ใช้ดีด้วยนะคะ แล้วก็ 3 ราคาไม่แพงนะคะ นั่นก็คือ แปรงอันนี้นั่นเองของ Real Technique มีชื่อว่า Retractable Kabuki Brush นะคะ ค่อนข้างที่จะอเนกประสงค์นะ 1 คือ ปัดแป้งได้นะคะแล้วก็ปัดแก้มก็ยังได้นะ ไซส์เขากำลังดีนะคะ เราก็สะอาดสะอ้าน hygiene ดีนะ ก็ชอบมากๆ ถ้าหากว่าใครยังพกแปรงแต่งหน้าแบบไม่มีปลอกแบบนี้ใส่อยู่ TK แนะนำให้ไปหาทดลองซื้ออะไรแบบนี้มาดูนะคะ มันฝุ่นมันเข้าไปไม่ได้ แล้วก็มันก็จะไม่ไปเปื้อนสิ่งอื่นๆบนกระเป๋าเครื่องสำอางของเราด้วยนะคะ 10 เหรียญเท่านั้นเองที่อเมริกา สิ่งถัดมานะคะเป็นสิ่งที่มาช่วยทำให้ TK รอดชีวิตจากมรสุมอากาศนะคะ ทั้งฝนตกเอยอะไรเอยว่าบอคอแตก TK เนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้อากาศนะคะ เป็นมาตั้งนานแล้วเป็นตั้งแต่เด็กๆเลยอะแล้วก็พอย้ายมาอยู่อเมริกาปุ๊บทุกๆ season เวลาที่มันเปลี่ยนอากาศปุ๊บ TK ได้รับผลกระทบแบบรุนแรงมาก ทั้งจามน้ำมูกไหลตาบวมน้ำตาไหลน้ำมูกไหล คือแบบสารพันสารเพที่มันจะสามารถเกิดได้กับคนที่เป็นโรคภูมิแพ้อากาศคนหนึ่งนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มาช่วย TK ได้แบบชะงัดมากๆนะ แต่ว่าต้องกินทุกวันติดต่อกันนะคะ นั่นก็คือ Claritin อันนี้นั่นเอง รุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ง่ายนะคะ เพราะว่าเขามาเป็นเม็ดบางๆนะ เม็ดบางๆแบบนี้เองอะ แล้วก็พอเอาเข้าปากไปแล้วมันก็ละลายเลย อยู่ไม่ต้องไปกินน้องกินน้ำอะไรทั้งสิ้นนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้ TK แบบมีชีวิตรอดในวันที่แบบอากาศแย่ๆ ฝนตกนะคะ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ย ตอนนี้ TK มีอายุเยอะขึ้นหรือว่ายังไงไม่รู้แต่ว่าเวลาอยู่บนรถนะคะ ถ้าหากว่าไม่ได้เป็นคนขับเนี่ย TK จะมีอาการมึนรถเมารถหนักมากถึงขั้นว่าแบบไม่มีความสุขอะนั่งอยู่บนรถแล้วที่นั่งอยู่บนรถที่สามีขับนี่แบบ ฉันไม่อยากไปไหนมาไหนกับยูเลยทำไมยูต้องเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาอะไรขนาดนี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่มาช่วย TK นั่นก็คือ Dramamine นั่นเอง ต้องมีตลอดตอนนี้เดินทางขึ้นรถลงเรือขึ้นเครื่องบินอะไรก็ตาม TK โปด Dramamine เข้าไปหลับ ถัดมานะคะมาเข้าสู่ item ที่เรียกได้ว่าจูบูจิบิของ TK กันบ้างดีกว่านะคะ พวก accessory บ้าบอคอแตกทั้งหลายของกินเอยอะไรเอ่ยนะคะ สิ่งแรกอันนี้ใช้แล้วแบบฉันรู้สึกใกล้ชิดกับพี่เป๊กผลิตโชคขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ นั่นก็คือหมวกใบนี้นั่นเอง เห็นพี่เป๊กใส่บ่อยมากไปเลยแบบเรียกเขาพี่กูป้าก็ไหม เห็นคุณเป๊กใส่บ่อยมากนะคะ เดินทางขึ้นคอนเสิร์ต เห็นแล้วแบบเฮ้ยผู้ชายคนนี้ใส่หมวกแล้วมีเสน่ห์จังเลยอะฉันอยากมีหมวกแบบนี้บ้างนะคะ ก็เลยไปซื้อมาใส่แล้วแบบชอบอะแกมีความเท่นะคะ น้ำหนักเบาแล้วก็ที่สำคัญเลยคือเขาระบายอากาศดีมากเลยอะ ใส่ทุกวันยังไม่มีกลิ่นเลยอะแล้วก็ TK ไม่ใช่คนสระผมอะไรบ่อยมากมายนะคะ2อาทิตย์2อาทิตย์ครั้งไม่ใช่2วัน3วัน TK ถึงสระผมแต่ว่าเนี่ยใส่มาทุกวันอะยังไม่มีกลิ่นเลยหมวกยังไม่มีกลิ่น ชื่นชอบมากๆหมวกแยงกี้ใบนี้ถ้าใครอยู่ที่อเมริกานะคะสิ่งนี้ TK ซื้อมาจาก Nordstrom ในราคา24เหรียญนะคะถัดมา เพราะว่าเราอยากใส่หมวกใช่ไหมเพราะฉะนั้นการแต่งตัวของเราในทุกๆวันเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะแบบ sporty อะไรประมาณนี้นะคะก็เลยไปได้รองเท้าผ้าใบมาใหม่คู่หนึ่งซึ่งใส่แล้วรู้สึกว่ามันทำให้ shape เท้าของเราเนี่ยสวยมากขึ้น TK เป็นคนที่เท้าผอมมากๆนะคะก็ดูมือดิ มือขนาดนี้แล้วเท้ามันจะไปอ้วนได้ไงใช่ไหมเป็นคนที่เท้าเรียวยาวมากเราก็ชอบทรงรูปเท้าของเรานะคะแต่ว่ารองเท้าผ้าใบบาง ยี่ห้อเนี่ยใส่แล้วเนี่ยมันจะทำให้เท้าเราดูบานในขณะที่จริงๆแล้วเราเป็นคนเท้าเรียวแต่คู่นี้ใส่แล้วยังทำให้เราเท้าดูเรียวแล้วสาเหตุใดๆประการใดไม่ทราบทำให้เชฟด้านหลังของเราเนี่ยมันดูเรียวดูสวยมากยิ่งขึ้นนะคะนั่นก็คือรองเท้าไนกี้คู่นี้ รุ่นอะไรไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าข้างในเขามีเขียนบอกว่าชื่อว่านะคะ Fit Sole Fit Cushioning Support ก็คือตรงเนี้ยมันจะแบบมันมีความนิ่มนิดนึงนะใส่เดินสบายมากแล้วอย่างที่บอกไปคือจะด้วยเหตุผลประการใดไม่ทราบทำให้ขาด้านหลังของ TK เนี่ยดูสวยมากยิ่งขึ้นสิ่งคู่กันนะคะเมื่อใส่รองเท้าผ้าใบแล้วเราก็ต้องใส่ถุงเท้าใช่ไหมแต่ว่าเนื่องจากอากาศมันร้อนส่วนตัวแล้ว TK เนี่ยจะไม่ชอบใส่รองเท้าที่มันมี ถุงเท้าที่มันหนามากๆในช่วงหน้าร้อนเพราะว่ามันอัพนะคะทีนี้ TK ก็ไปเจอถุงเท้าแบบนี้มาที่ลักษณะเขาจะเป็นเหมือนถุงน่องนะคะแต่สิ่งนี้เนี่ยมันดีงามตรงที่ ขอบ ตลอดขอบด้านในของเขาเนี่ย เขามีซิลิโคนบางๆที่จะช่วยให้มันยึดติดกับ เท้าของเราอะนะคะทำให้เวลาเดินเนี่ยเราไอ้ตัวเนี้ยมันไม่หลุดมันไม่เลื่อนไปเลื่อนมาประทับใจมากเกิดมาไม่เคยเจอถุงเท้าที่บางและใช้ดีขนาดนี้มาก่อนตัวนี้เป็นของ Chinese Laundry นะคะ TK ซื้อมาจาก TJ Maxx ในราคา2คู่5เหรียญ99เซนต์นะไปจัดกันมาให้ได้นะคะถัดมานะคะมาถึง favorite อันสุดท้ายก่อนที่จะไปสู่ unfavorite item นะคะนั่นก็คือขนมอันนี้นั่นเองเดี๋ยวจะหยิบยังไง TK กินทุกวันวันละกระป๋องแบบนี้นะคะเวลากลับเมืองไทยอ่ะ TK จะไปตุนขนมที่ชื่อว่าโอโจกลับมาจากเมืองไทยเยอะมากเพราะว่าที่อเมริกาเนี่ยไม่รู้ว่าจะไปซื้อขนมอะไรแบบนั้นที่ไหนที่มันรู้สึกว่ากินแล้วได้รสชาติอะไรแบบนั้นนะคะตอนนี้นะคะค้นพบแล้วของ Trader Joe's นะคะถ้าหากว่ารัฐที่อยู่มีร้านขายของเยอะร้านขายของที่ชื่อว่า Trader Joe นะคะ ไปลองหาสิ่งนี้มากินดู อร่อยมาก TK กินหมดเนี่ยวันละกระป๋องวันละกระป๋องแบบนี้เลย รสชาติเขาจะคล้ายๆกับโอโจแต่ดีกว่าตรงที่ช็อกโกแลตเขาแน่นมากแล้วก็กรอบแท่งยาวแล้วคือแบบรู้สึกว่ามันกินเข้าไปแล้วมันเต็มปากเต็มคำดีนะคะ อันนี้แนะนำมากๆเลยสำหรับสาวๆที่อยู่ที่อเมริกา แล้วก็เดี๋ยววันนี้มีแจกด้วยไม่รู้ TK บอกไปหรือยังว่าวันนี้มี giveaway ด้วยนะคะหลังจากที่ TK ห่างหายทำ monthly favorite กันก็จะมีแจกทั้งหมดของทั้งหมด 5 รางวัลนะคะ เดี๋ยวไปติดตามกันได้ที่ Facebook Tk Sasitorn เดี๋ยว TK จะลงลิงก์Facebook ของ TK เอาไว้ให้ที่ description box ด้านล่างนะคะ ถัดมานะคะมาสู่ unfavorite item กันบ้างสิ่งนี้นี่ทำให้หน้า TK เห่อแบบรุนแรงมากนะคะ นั่นก็คือ Sensitive Skin Cleansing Facial Wipes อันนี้นะเขาเขียนว่ามัน compare กับ Simple ซึ่งตัวของ Simple แผ่นล้างแผ่นเช็ดหน้าแบบนี้ของ Simple TK ใช้แล้วไม่แพ้นะคะ แต่ว่าอีท่าไหนไม่รู้ราคาขึ้นเฉยเลยอะเมื่อก่อนเคยซื้อแบบห่อละ4เหรียญ เดี๋ยวนี้ขึ้นเป็น6เหรียญกว่า เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันแพงอะไรขึ้นมาวะ ก็เลยไปเจออันนี้ที่ Target นะคะ เป็นแบรนด์ของ Target เนาะ พอมาใช้แล้วรู้สึกว่า ไม่ใช่รู้สึกว่าเขาเขียนว่ามัน compare to Simple แล้วก็เฮ้ย ก็ลองดีวะ compare กับเขาถูกกว่ากัน2เหรียญก็เข้าทางเลยไหมนะคะ พอมาใช้แล้วแบบแม่เจ้า ผดเล็กผดน้อยผดโคตรพ่อโคตรแม่ผดบ้าผดบอรวมทั้งสิวอยู่ตรงนี้ด้วยอะ เนี่ยเต็มหน้าไปหมดเลยกำลังเศร้าแบบกำลังเศร้าแบบสุดที่สุดของที่สุดนะคะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ favorite แล้วก็ unfavorite item ของ TK ในช่วงหลาย ๆ เดือนที่ผ่านมานะคะ มารีบคอมเมนต์บอก TK นิดนึงว่า favorite item ของเพื่อนๆในช่วงเดือนที่ผ่านมามีอะไรกันบ้างนะคะเผื่อว่า TK หาซื้อได้จะได้ไปหาซื้อมาทดลองใช้แล้วยังไงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ